สวัสดีค่ะ Good morning สวัสดีค่ะ Good morning Good morning เอ่อ นี่ พี่เข้มอยู่ที่โรงแรมนะคะ อยู่ชั้นที่สาม เพิ่งตื่นนอน เสียงก็แหบๆนะ แหบๆแห้งๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้ดูวิว ให้ดูวิว นะ วิวภูเขาน้ำแข็ง นะ บังกะโล บนยอดภูเขานี้มีความสูงทั้งหมด สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร สูงกว่าระดับน้ำทะเล เห็นภูเขาไหมคะที่อยู่ไกลๆ ภูเขาน้ำแข็ง ภูเขาลูกนั้นความสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ สองพันนะคะ สองพัน เมตร สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเล สองพัน เมตร สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Good morning ค่ะ Good morning ค่ะ จาก ทิศทาง South West นะคะ South West ของประเทศนอร์เวย์นะคะ อีกประมาณ สองร้อย กว่ากิโลเมตรก็เข้าถึงเมืองหลวงออสโลนะคะ ตอนนี้ครึ่งทางนะคะ เดินทางจาก airport มา สามร้อย นะคะ สามร้อย ขับรถมา สามร้อย กิโล สามร้อย กิโลเมตรนะคะ สามร้อย กิโลเมตรเศษๆ ขึ้นมาบนยอดเขานี้ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ Amazing Amazing World และบังกะโลนะคะ ที่เขาให้ คนมาพักเช่า พวกมาเล่นสกีแล้วก็ ครอบครัวนะคะ อากาศไม่หนาวนะคะ ตอนนี้รู้สึกจะบวก บวกห้านะคะ บวกห้า บวกห้า แดดดีเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง นี่ยืนอยู่บน ห้องพักของโรงแรมชั้นที่สามนะ ความสวยงามมาให้เพื่อนๆดูนะ ฝั่งไกลๆลิบหูลิบตาตรงนู้นก็เป็นโรงแรมเหมือนกันนะโรงแรม ที่นี่มีแค่ สามโรงแรมเท่านั้นนะคะ สามโรงแรมอยู่บนยอดเขานะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะ พี่กิมเอาภาพสวยๆ สวยมหัศจรรย์นะคะบนโลกใบนี้ เอาละมาถอยมา เข้ามาดู ห้องพักนะคะ <laughs> ขับรถมาสามชั่วโมงกว่านะคะ ในห้องพักของเราสามารถมองเห็นวิว เห็นไหมคะ ห้องพัก มองที่หน้าต่างเห็นวิวเลยนะคะ ก็ ก็เป็นห้องพักที่สวยงามพอประมาณนะคะ เป็นโรงแรมระดับแค่ สามดาวสี่ดาวนะคะไม่ใช่ระดับห้าดาว สำหรับนักเล่นสกี เตียงนอนห้องเดียวคนเดียวนะคะตกคืนหนึ่งเจ็ดพัน เจ็ดพันแปดร้อยบาทบวกภาษีด้วย ห้องเดียวซิงเกิล เป็นสไตล์แบบ เอ่อ เป็นห้องพักแบบพวกนักสกีมาเล่นสกีโดยตรงและครอบครัวนะคะ ความกว้างก็ประมาณไม่มากนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน นอนหลับสบายมากเลย พี่คิมอยู่ใน สภาพตื่นนอนนะคะ ยังไม่ต้องเห็นใบหน้ากัน <laughs> นะคะ สวยมากเลยวิว สวัสดีค่ะน้องสุกัญญาสวัสดีค่ะ Good morning from uh, southwest of uh, Norway ค่ะ Good uh, Easter Day นะคะวันหยุดวันวัน Easter Day นะคะ สวัสดีค่ะน้องสุกัญญาสวัสดีค่ะ เสียงก็จะแหบแหบแห้งๆหน่อยนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เดินทางกัน ก็ขับรถกันสามร้อยกว่ากิโลนะคะจาก airport จากที่บ้าน นะคะขับมานะคะ ห้องพักก็ไม่หรูหรานะคะเพราะว่าเป็นห้องพักธรรมดาเตียงเดี่ยว แต่นอนแล้วนิ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆนอนแล้วแบบโอ้โห single room นะคะ นี่ single room ก็มีห้องน้ำ ก็สวยงามดีนะคะ ห้องน้ำก็ใช้ได้ ก็ไม่หวือหวาหรูหราอลังการนะคะ ห้องน้ำก็ใช้ได้นะคะ ใครจะเอาเป็นแบบอย่างไปสร้าง โรงแรม ห้องพักขายที่เมืองไทยก็ได้นะคะ แถว รีสอร์ทรีสอร์ทบ้านเราไม่จำเป็นต้องเลิศหรูนะคะ สวัสดีค่ะ เราก็วันนี้แดดดีมากค่ะน้องสุกัญญา เออ ใครจะเอาเป็นแบบก็ได้นะคะ พี่คิมอยู่ในสภาพที่แบบหัวกระเจิงเลยนะคะ อ้าวคนเดิน แดดดีมากเลยค่ะน้อง น้องๆทุกคน พี่คิมอยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวนะคะ ถ้าบินลงมาที่เมืองหลวงออสโลประเทศนอร์เวย์ก็ขับมาตรงนี้ก็สองร้อย สองร้อยกว่ากิโลเมตร แต่ถ้ามาจากทางทรอนแฮมนะคะ ทาง ทิศเหนือก็ ขับมา ประมาณ อย่างพี่คิมขับกันมานะคะห้าคนนะคะ กับคณะอาจารย์มาเล่นสกีแล้วก็มาดูงานก่อสร้างของโรงแรมด้วยนะคะ โชคดีนะคะมาได้มาดูแผนผังการก่อสร้างของโรงแรมของรีสอร์ทที่นี่ อากาศบวกค่ะบวกบวกห้าองศาบวกนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ โอ้น้องสุกัญญาเก่งมากเลย น้องก็เก่งนะคะ น้องสุกัญญาเก่งมากเลย พี่คิมยอมรับเลยค่ะนะคะ วันนี้ก็โชคดีที่ได้มาท่องเที่ยว แล้วก็มากับทีมงานคณะอาจารย์นะคะ เราห้าคน นอนกันแบบสบายแบบ <laughs> นอนแบบสบายเลยแบบนะคะห้องพักก็เห็นวิว หน้าต่างก็เปิดไว้นิดหน่อย อยากให้น้องๆทุกคนได้มาเที่ยวนะคะ ได้มาเห็นนะคะ สวัสดีค่ะ Good morning from South Southwest ของประเทศนอร์เวย์นะคะ เราอยู่บน เทือกภูเขาน้ำแข็งนะคะ ไกลๆจะเห็นสามคน ถ่อไม้สกีไปแล้วนะคะ ที่พื้น เชิงตีนเขานะคะสามคนถ่อไม้สกีไปแล้วนะคะ ที่เห็นเป็นหลังๆหลังๆนี้ไม่ใช่บ้านคนนะคะ เป็นบังกะโลให้เช่านะคะ บังกะโลให้เช่าตกคืนละประมาณสองหมื่นบาท เป็นแบบมีทุกอย่าง มีครัวมีทุกอย่างให้ family ใครมาเช่า คืนละสองหมื่นบาทนะคะ ใครจะเอาเป็นตัวอย่างไปสร้างที่เมืองไทยก็ได้นะคะ อากาศสบายๆ เดี๋ยวพี่คิมจะ ลงไปทาน breakfast แล้วก็จะซูมให้ดู ช่วง ข้างล่างของ hotel นะคะ แล้ว ตอนนี้ยืนอยู่ที่ห้องชั้นสามของ hotel นะ เสียงก็แหบๆหน่อยนะคะ เพราะว่า อืม เมื่อคืนมา ถึงก็สามทุ่มนะคะ ขับออกจาก บ้านพักมาก็ขับออกจากบ้านมาตอนห้าโมงสี่โมงครึ่งสี่โมงเย็นเกือบห้าโมงเย็นค่ะ เพราะว่าทุ่มสองทุ่มมันก็ยังสว่างอยู่แดดมันเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง ถ้าใครมาช่วงนี้นะคะก็ ถึงเดือน June July ก็ยังมี snow ให้เห็นนะคะยังมี snow ให้เห็นภูเขาขาวโพลนจักวากเลยนะคะ June July ก็ยังได้เห็น snow นะคะยังได้เล่นสกีนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเราอยู่บนที่ พื้นที่สูงมากนะ High up the level of the oceans in the landscape here is uh, almost about uh, one thousand five hundred four hundred meters that I'm standing in the hotel inside the hotel and zoom of the photography from the landscape of this you know. This is the southwest of the Oslo. So amazing, amazing world, amazing, amazing. At the landscape uh, painted with uh, all the high level of the climate of the uh, temperature. Everyone can see of the long, um, long, long way. You can see the mountain there. That's an high up of the level of the oceans, about two thousand meters. And uh, if you zoom the camera, you can see the antenna from the satellite, you know, from antenna, antenna. เสาตั้งรับศูนย์ศูนย์เกี่ยวกับสื่อสารนะคะ อยู่ข้างบนประมาณสองร้อยเมตรนะคะ ก็มีผู้คนมาเดินนะคะ เขาก็มาเดินกันเพราะว่ารับลมชมวิว เดินเอาแดด เดินเอาแรง ออกกำลังกาย พวกที่อยู่บังกะโลนะคะ โรงแรมที่เห็นไกลๆนู้นนะคะ ก็หนึ่งหนึ่งโรงแรมนะคะ ski ski hotel นะคะ ก็เป็นหนึ่งโรงแรมของเราก็หนึ่งโรงแรม แล้วไปอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวพี่คิมออกแต่งตัวเรียบร้อย แล้วก็จะไปถ่ายวิดีโอให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะข้างนอกนะคะ มันมีทั้งหมดสามโรงแรมด้วยกันนะคะ รีสอร์ทใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้เท่ากับเป็นรีสอร์ทนะคะบน เทือกภูเขาน้ำแข็งนะคะภูเขาไม่มีไม่มีไม่มีต้นไม้นะคะ มันมีต้นไม้เป็นต้นโอ๊กต้น snow นะคะ แต่ว่าเป็นภูเขาแบบภูเขาหินนะ มันจะเป็นภูเขาหินเป็นเทือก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 นะคะมันเป็นเขตติดต่อของอ่า National Park นะคะ National Park ด้วยนะคะ เมื่อวานขับผ่าน Landscape National Park มาด้วยนะคะ ผ่านขับผ่าน National Park มาประมาณ เอ่อ เกือบเอ่อเกือบร้อยเกือบร้อยกิโลเหมือนกันนะคะ ผ่านเส้น National Park เราขับผ่าเลยนะคะ ผ่าเส้น National Park เลยนะคะ เข้ามาถึงบนยอดเขานี้นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่คิมเสียงแหบเสียงแห้งนะคะ อยากให้เพื่อนๆทั่วโลกทั่วจักรวาลได้มองเห็นนะคะ ความสวยงามนะคะ กับการออกกำลังกายของชาวมนุษย์ไวกิ้งนะคะ ที่เขาแบบ มีความอดทนสูงนะคะสภาพดินฟ้าอากาศ ถ้าเป็นหน้าหนาว January February แถบนี้ก็จะประมาณลบสามสิบสี่สิบองศานะคะ แต่วันนี้เป็นบวกนะคะ เป็นบวกสองสามอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยนะ Easter Easter Holiday นะคะ Easter Day Easter Holiday นะคะ ก็ plus นะคะ บวกเป็นบวก fem Celsius Sunny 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 โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวพี่คิมแต่งเนื้อแต่งตัวเราก็เราได้ไลฟ์กันแบบสวยๆ เห็นหน้ากันชัดๆนะคะ ตอนนี้อยู่ในสภาพที่ตื่นนอนเสียงก็แหบๆ ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ แดดดีแดดดี โอเคเนาะ เจอกันค่ะ